ทดสอบระบบรีโมทหลังติดตั้งเสร็จนะครับ Isuzu d-max นะครับ ติดตั้งเสร็จแล้วจะได้เป็นกุญแจรีโมท มีโลโก้ Isuzu นะครับ 2 ดอกนะครับ กัดเขี้ยวกุญแจทำให้ครบทุกอย่างนะครับ ทดสอบนะครับ ล็อกนะครับ ไฟเลี้ยวกระพริบ1ครั้งครับ ปลดล็อกไฟเลี้ยวกระพริบ2ครั้งนะครับ เดี๋ยวไป test ในตัวรถต่อนะครับ ครับ รถลูกค้าเป็นรุ่นธรรมดาสุดนะครับ ไม่มีระบบเซ็นทรัลล็อกนะครับ เป็นรุ่นกระจกมือหมุนนะครับ ทางร้านก็ได้เดินระบบเซ็นทรัลล็อกให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวทดสอบระบบให้ลูกค้าดูนะครับ ล็อกนะครับ ปลดล็อกนะครับ ข้างซ้ายก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ล็อกครับ ปลดล็อกนะครับผม ทดสอบสตาร์ทนะครับ กุญแจก็เวลาจะพับก็กดที่โลโก้นะครับ แล้วพับก้านลง จะเอาก้านออกก็กดที่โลโก้นะครับ สตาร์ทครับ ขับรถไปนะครับ เหยียบเบรกรถจะล็อกอัตโนมัตินะครับ ดับเครื่องรถก็จะปลดล็อกอัตโนมัตินะครับ ใช้งานง่ายนะครับ กดไม่มีหน่วงนะครับ ล็อกปลดล็อกสนใจติดตั้งกุญแจรีโมทนะครับ 082 ครับ 616 6655 นะครับ ช่างกุญแจไทยบริการติดตั้งถึงที่นะครับ